กลับมากันต่อนะคุณผู้ชมนะฮะช่วงนี้อยู่กับนี่เลยนะฮะ ยี่สิบสอง เอช วาย นะฮะอ่ะ Hyaluronic Acid นะฮะ with C plus Collagen นะฮะทำไมถอยออกห่าง
อืม ไม่ก็ให้แม่พูดไงเดี๋ยวมันก็อ่าอ่ะ
อ๋อเหรอคะ
อะไรอ่ะ
รอยดำหายนะคะ ฝ้าจางริ้วรอยตื้นขึ้นนะคะตัวนี้เป็นเซรั่ม
ครับ
แต่ถ้าเป็นเซรุ่มต้องน้องโอมนะคะ
<laughs> โดนงูกัด
โดนงูฉกนะคะงู
ครับ
งูฉกต้องน้องโอม แต่นี่เป็นเซเซรั่มนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยไม่เหนียว
ครับ
แล้วก็ใช้ได้นาน สอง เดือนกว่า ถ้าหน้าเล็กๆเนี่ยสามเดือน
อืม อือฮึ
เก็บไว้ในตู้เย็นหรือเก็บไว้ในที่ตรงเขาเรียกว่าโต๊ะเครื่องแป้งก็ได้ แต่ถ้าใช้ในตู้เย็นเนี่ยจะดีมาก
ครับ มันจะเย็นฉ่ำเลย
มันจะฉ่ำผิวแล้วมันจะซึมไวมากแล้วไม่แห้ง
ครับ
เครื่องสำอางเซ็ตอ่ะไม่ใช่ไม่แห้งแห้งไว
ครับ
เครื่องสำอางเซ็ตเก่าคุณไม่ต้องทิ้งนะคะคุณทาทับไปได้เลย
อืม
แล้วคุณล้างหน้าตอนเช้าคุณจะรู้เลยว่าความเปลี่ยนแปลงมันมีจริง พูดมาขนาดนี้หลายคนบอกว่า ยี่สิบสอง เอช วาย เนี่ยต้องประมาณ พันห้าร้อยแน่นอน
อือฮึ
พี่บอกเลยว่าขวดหนึ่งเนี่ยยังไม่ถึงสี่ร้อยเลยค่ะ
อืมขวดหนึ่งถูกมากเลยข้างกล่องเนี่ยเขาขายกันคือห้าร้อยเก้าสิบนะคุณแม่แต่ถ้าวันนี้ในรายการเราลดพิเศษเลยนะจากห้าร้อยเก้าสิบ
ค่ะ
หนึ่งขวดเหลือสามร้อยเก้าสิบบาทเท่านั้นและคุณผู้ชมครับวันนี้มีโปรโมชั่นสุดพิเศษจ่ายห้าได้ถึงหกราคารวมแล้วหกขวดเนี่ยเกือบ สามพัน เราไม่ขายนะฮะเหลือเพียงแค่ หนึ่งพันเก้าร้อยห้าสิบ บาทเท่านั้นเองกับ ยี่สิบสอง เอช วาย นะครับสนใจเบอร์ด้านล่างขึ้นแล้วนะครับรีบโทรเลยนะครับศูนย์ แปด ศูนย์ สี่ หก สอง แปด สี่ ห้า ห้า ศูนย์ แปด ศูนย์ สี่ หก สอง แปด สี่ ห้า ห้า หรือที่มุมขวาตรงนี้นะครับพิมพ์ไลน์แอดพิมพ์ at sign นะครับตามด้วย สองสอง เอช วาย ก็พิมพ์ไลน์แอดไปคุยกันได้เพราะรายละเอียดโปรโมชั่นเนี่ยมีที่นี่ที่เดียวที่เม้ามันคันปากนั่นเองนะครับ
ค่ะ อ่ะมากันต่อค่ะ
เอาไปดูเวทีมิสแกรนด์บ้างนะครับในช่วงนี้นะฮะพี่ณวัฒน์เองก็เปิดใจชัดเลยมิสแกรนด์อินเตอร์เนชั่นแนลทำไปเก้าปีเนี่ยก็ถือว่าเป็นเวทีที่ยิ่งใหญ่แล้วก็ประกาศชัดเจนอยู่แล้วว่าเป็นอีกหนึ่งเวทีที่ทั่วโลกยอมรับ
แกนสแลม
แน่นอนว่าสวยหวานฉ่ำมงจริงๆนะฮะจบไปแล้วนะครับกับปี สองพันยี่สิบเอ็ด นะฮะกับมิสแกรนด์อินเตอร์เนชั่นแนลนะฮะแล้วก็คนที่ได้มิสแกรนด์ในปีนี้ไปก็คือมิสแกรนด์เวียดนามนะครับชื่อว่าเหงียนตุ๊กตุยเตียนนะครับเหงียนตุ๊กตุยเตียน
ค่ะ ขออีกครั้งก็ได้ไหมคะ อีกครั้งนึงค่ะ
เหงียนตุ๊กตุยเตียนเออเหงียนนะครับ
เหงียนนะคะ มึงอย่าออกเสียงผิดนะคะ
อ่าอย่าไปเติมไม้เอกนะเออเป็นเหงียนตุ๊กตุยเตียนนะครับที่เป็นมิสแกรนด์อินเตอร์เนชั่นแนลนะครับปี
เออนะคะ ค่ะ
สองพันยี่สิบเอ็ด ถูกใจแฟนนางงามไปเลยนะฮะด้านของพี่วัดเองเนี่ยก็เป็นผู้จัดการประกวดเวทีมิสแกรนด์นี้นะครับก็ต้องออกมายอมรับว่าเวทีมิสแกรนด์เนี่ยโดยเฉพาะอินเตอร์เนชั่นแนลเนี่ยนะครับของเราเนี่ยไม่ใช่ความภาคภูมิใจของผมคนเดียวนะผมถือว่าเป็นความภาคภูมิใจของคนไทยไปด้วยนะครับเพราะถือว่าเป็นเวทีนางงามระดับโลกเวทีแรกและเวทีเดียวที่คนไทยเนี่ยเป็นคนทำขึ้นมาคราวนี้เองนะครับเวทีมิสแกรนด์เนี่ยนะครับหรือว่ามิสแกรนด์อินเตอร์เนชั่นแนลเนี่ยนะฮะถึงแม้ว่าเราเนี่ยเป็นเวทีนางงามยุคใหม่ที่พยายามตอบโจทย์ในยุคตามความเปลี่ยนแปลงในโลกปัจจุบันผลงานที่ผ่านมาก็ทำให้เรามีแฟนนางงามเนี่ยทั้งไทยแล้วก็ต่างประเทศเยอะแยะมากมายเต็มไปหมดเลยโดยเฉพาะแฟนนางงามต่างชาติที่มีอยู่ในหลายๆประเทศทั่วโลกซึ่งส่วนใหญ่แล้วก็จะชื่นชมเราเรื่อยๆทั้งในเรื่องของการจัดกิจกรรมช่วงของการเก็บตัว
ค่ะ
อ่าเรื่องของการประกวดรอบชุดประจำชาติ รอบ preliminary นะฮะรอบตัดสินแสงสีเสียง production ของเวทีเนี่ยครบครันแล้วก็ยิ่งใหญ่จริง ๆ แล้วก็หลายคนก็บอกว่า โอ้โห ดีขึ้นในทุกๆ ปี โดยเฉพาะปีนี้เนี่ยหลายคนก็ชื่นชอบนะฮะเพราะว่านางงามก็จัดเต็มอยู่แล้ว พอไปเจอแสงสีเสียง แล้วก็เรื่องของ stage เวทีต่างๆเนี่ยเอาง่ายๆคือ production ถือว่าดีมากแม่ก็ไปมาใช่ไหมฮะ
ใช่ค่ะ
วันตัดสินแม่ไปมาใช่ไหม
อีแก่นพาไป
เอออุ้ยเห็น
ทีแรกจะไม่ไป
เออพูดถึงแม่แก่นเห็นแม่ลงในไอจีด้วยใช่ไหมแก่นใช่ไหมโอ้โห่เดิน
ใช
full turn เลยนะฟูบเลยนะ แล้วใครเป็นคนถ่ายอะแม่เหรอ หรือว่าใครถ่าย
เพื่อน้องตั้มถ่ายให้
อ๋อ เห็นว่าเดินแบบ full turn เลยนะ
คือดิฉันไปเนี่ยดิฉันที่แรกจะไม่ไป
อ่า
ดิฉันจะไปดูแค่ prelim แต่ทีนี้เนี่ยแก่นเนี่ยเขาบอกว่าแม่ไอ้แก่นเออเธอมาสิ
อืมอ่าเปลี่ยนเสียงไม่ทันเลย
เธอมาสิฉันอยากไปดู
อืม ครับ
เราก็ ไลน์ไปหาพี่วัดพี่วัดบอกว่าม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 า
อืม
เออมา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 นะคะแล้วก็เสร็จทีนี้เนี่ยเราก็ไปพอไปเสร็จปั๊บเขาก็ดูแลเราดีนะเขาก็ให้เรานั่งเรียบร้อยแล้วก็เจอน้องๆหลายคนที่พี่เต๋าสนิทเนี่ยนะคะ
อืม อืม ครับ
แม่มานั่งกับหนูอย่างเงี้ยก็เออมานั่งด้วยกัน
อืม
ก็ดูกันไป
อืม
นะคะ เราก็ลุ้นว่าบราซิลจะเข้าไหมเพราะว่าเราเป็นคนที่จิ้มเลยนะคะบราซิลดิฉันจิ้มเลยค่ะนะคะจิ้มเองนักเลงพอนะคะฉันจิ้มเลยว่าบราซิลจะมง
อืมอืม อืม ครับ <laughs> เออ
เพราะดิฉันดู prelim มาแล้ว
อืม
จริงๆแล้วถ้าเกิดดูตามเนื้อผ้ายังไงก็บราซิลกับเอกวาดอร์มันต้องจับมือกันนะนะคะ
อืม โอ้นี่ห้าคนสุดท้าย
แต่ทีนี้เนี่ย เราก็คิดในใจคิดในใจแต่เราไม่กล้าพูดออกไป
พูดคิดในใจว่า
เพราะว่าคนส่วนใหญ่เนี่ยเขาจะไม่รู้เรื่องธุรกิจนางวงการนางงาม
อืม
เราคิดในใจว่า ลาตินบ่อยไปไหม
อืม
ลาตินบ่อยจัง
อืม
ปีที่แล้วก็อเมริกาก่อนหน้าอเมริกาเป็นอะไรอ่ะ
ปีก่อนเหรอจำไม่ได้แล้วแม่เออ
จำไม่ได้แล้วก็มันก็จะเป็นวนๆลาตินเนี่ยบ่อยครับมันหกคนแล้วอ่ะมันจัดมาเก้าลาตินไปหกแล้วอ่ะ
อยู่โซนนู้นกันหมด อ่าอ่าอ่า ครับ
คิดไม่ออกบอกลาตินอย่างเงี้ย
อืม
ทีนี้เนี่ย ทีนี้เนี่ยเราก็ เอานะ วันนั้นมันบราซิลเราก็ต้องจิ้มบราซิลตัดสินใจจิ้มบราซิลกันไป
อืม อืม อืม
พอเสร็จปั๊บบราซิลออกมาเฮ้ยก็โอเคนะใช้ได้โอ้ยเอลกวาดอร์น่ากลัวนะเว้ย
ครับ อืม
เอลกวาดอร์สวยชิบหายเลย
อืม
นะคะปัวโตก็สวย
อืม
เซาท์แอฟก็สวย
ครับ
อะไรอ่ะ ไอประเทศหมู่เกาะอีกอันหนึ่งที่เข้ามาไอ้นั่นก็สวยตายห่าแล้ว
อืม
แต่ลาตินก็บราซิลก็ยังไหลเข้ามาห้าอีกอ้าวบราซิลแน่นอนแล้วตอบคำถามบราซิลอีก
อืม อืม
บราซิลอีก พอประกาศ เวียดนามไม่หลุด
อืม
กูว่างานนี้ต้องมีอะไรแล้วล่ะ
อืม
งานนี้ต้องมีอะไรแล้ว
พอจะคิดอะไรได้แล้ว
กูว่าปากกาเซียนหักกันหมดแล้วล่ะ
เออ ที่โผล่กันมาเนี่ยนะ
แล้วก็ยืนอยู่สามยืนพอบราซิลหลุดใช่ไหม นั่งกับน้องสองคน
อืม
มึงว่าใคร
อืม
ถามน้องนะคะ
ครับ
น้องก็ทำนางงามเป็นช่างแต่งหน้านางงาม
อือฮึ
มึงว่าใคร
อืม
หนูว่าเอลกวาดอร์
อืม
กูว่างานนี้กูว่าน่าจะเวียดนามแล้วมึงเพราะก่อนหน้านี้คืนหนึ่งอ่ะมีน้องคนหนึ่ง
อืม
inbox มาหาพี่เต๋า
ว่า
เขาบอกว่ากระแสเวียดนามเนี่ยในโซเชียลแรงมาก
อืม
เขาบอกเวียดนามจะมงแต่เราไม่มอง
อืม อืม
เราไม่มอง
อืม
เราไปมองลาตินอเมริกา
ครับโซนนู้นกันหมดเลย
กูว่าน่าจะเวียดนามแล้วว่ะแล้วแมทธิวก็เริ่มสัมภาษณ์
อืม
แล้วยายเวียดนามดันพูดไทยได้อีก
อืม
เหมือนอาบีนาปีที่แล้วเลย
ครับ
กูว่าเวียดนามแล้วแหละฉันว่าเวียดนามว่ะแกฉันว่าไม่ใช่เอลกวาดอร์
เออ เออ
ทำใจไว้เลย
อืม
พอเสร็จปั๊บเวียดนามได้ถามว่ารู้สึกผิดหวังไหมเราก็ต้องเรียนตรงๆว่าเราก็ลุ้นบราซิลนะครับบราซิลเราหลุดไปแล้ว
อืม ครับ ครับ
เอลกวาดอร์ก็สวยมาก
ครับ
ก็เสียดาย
อืม
แต่เมื่อกลับบ้านมาดูเทป มาดูเทปดูอะไรหลายๆอย่างแล้วเนี่ย ความสวยของเอเชียมันจะไม่เหมือนความสวยของ ลาตินอเมริกา
อือฮึ
ลาตินอเมริกามันจะอกอกอกใหญ่เอวข้อสะโพกบึ้ม แต่ความสวยของเอเชียสังเกตว่าพม่าพม่ากับเวียดนามเนี่ย
อืม
คุณสังเกตไหมว่าเอวสับ
อืม
สะโพกกลม
สวย
แต่เขาตัวเล็ก
ครับ
แต่เขาตัวเล็ก
อืม
เรามองข้ามผู้หญิงไซส์เล็ก
อืม
เรามองข้ามผู้หญิงไซส์ S ไป เราไปมองข้ามเราไปดูที่ M กับ L เลย
อืม
M M ไม่ใช่มี L L ไม่มี M เลย เพราะฉะนั้นเนี่ยเขามีเอว มีสะโพก
อืม
แล้วขาเขาสวย แล้วพอเสร็จปั๊บเนี่ย พอได้นั่งฟังพี่วัดไลฟ์สดว่าใช่ความสวยของแต่ละทวีปมันไม่เหมือนกัน ไม่งั้นประกวดมาสิบปีมันก็จะมีแต่ลาตินลาตินลาตินเพราะเราตั้งมาตรฐานว่าความสวยคือลาตินอเมริกา
อืม ครับ
เราจะไม่เห็นมิสเซาท์แอฟริกาได้เราจะไม่เห็นมิสไทยแลนด์ได้เราจะไม่เห็นฟิลิปปินส์ได้
อืม
เราจะไม่เห็นอินโดนีเซียได้เราจะไม่เห็น นางงามที่มาจากหมู่เกาะได้เพราะเราไปยึดติดกับภาพของลาตินอเมริกา
อืม ครับ
เพราะฉะนั้นความงามแต่ละทวีปมันเป็นความงามที่แตกต่างกัน พอเวียดนามได้เราก็อ้าโอเค
อืม
แล้วเราก็ไปนั่งดูคนเวียดนามร้องไห้กันทั้งประเทศ
อือฮึ
ไม่นึกว่าจะชนะ
ครับ
อืม
ก็เขาก็ร่วมเชียร์กันนะนะฮะ
นั่นแหละ ก็ร่วมเชียร์แล้วมีแต่คนรวยเห็นไหมเป็นวาระแห่งชาติ
เออ ครับ
เวียดนามกัมพูชาเป็นวาระแห่งชาตินะคะ
อืมเขารวบรวมดาราศิลปินเซเลบมหาเศรษฐีทั้งหมดเลยนะ
เวียดนามกับกัมพูชาเนี่ยเป็นวาระแห่งชาติเป็นวาระแห่งชาติค่ะ
ครับ อืม
อืมนั่นแหละค่ะ
อ่ะหลังจากประกาศประกาศของว่าใครได้มิสแกรนด์อินเตอร์เนชั่นแนลสองพันยี่สิบเอ็ด ไปแล้วเนี่ยนะครับก็อีกหนึ่งคนก็ออกมาพูดถึงเรื่องนี้เหมือนกันครับแม่ลีน่าจังนะฮะ
คุณแม่เป็นอดีตมิสแกรนด์
เออ เออเป็นมิสแกรนด์เหรอ
เออ
มิสแกรนด์จังหวัดอะไร
จังหวัดเอ่อจังหวัดในนี้ค่ะ
กรุงเทพ จังหวัดอะไรฮะ
จังหวัดประตูน้ำ
ประตูน้ำนะฮะเป็นมิสแกรนด์เลยเพราะเขาเคยโด่งดังจริงๆนะฮะคือคุณแม่ลีน่าจังเนี่ยบอกว่าไม่ถูกใจผู้ชนะมิสแกรนด์ของคุณแม่ บอกว่าที่มาจากเวียดนามเนี่ยไม่ถูกใจนะ เพราะบอกว่าเออแบบอะไรอ่ะไม่สวยเลย แค่พูดภาษาไทยได้นะงงมากทางด้านของควีนบีน่าเองเนี่ยยังสวยกว่าเลยคือเมื่อปีที่แล้วไง บอกอะไรยังไงเนี่ยสวยตรงไหน เดี๋ยวเราไปดูคลิปไหมล่ะ
ค่ะ
โอมบรรยายเนี่ยอาจจะไม่ได้น้ำเสียงของแม่ลีน่า
ค่ะ
เราไปดูคลิปซิว่าที่เขาแชร์กันน้ำเสียงแม่ลีน่าจังเป็นอย่างไรจ้า
อีเวียดนามนี่เหรอไม่สวยเลย ไม่ถูกใจฉันเลย ไม่ได้สวยตรงไหนเลย ซาบีน่ายังสวยกว่ามันอีกนี่นี่ดูเด็ไม่ได้สวยตรงไหนได้ไปยังไงวะ แค่พูดภาษาไทยได้เหรอ นี่ซาบีน่ายังสวยกว่าเลย ไม่ได้สวยเลย รูปร่างก็แค่กันอย่างกับเด็ก เด็กที่ไม่โตอ่ะ เด็กอายุสิบสิบห้าอะไรอย่างเงี้ยที่มันไม่โตอ่ะ เออ อีเวียด
อ่า
อืม
คุยกับคุณแม่บ้างยัง
ฮะ
คุยกับคุณแม่บ้างยัง
อ๋อคุณแม่โทรมาถามแล้วเมื่อวานว่าทำไมทำไมอะไรยังไงแล้วก็บอกว่าแล้วก็อธิบายอย่างนี้แหละ
เออ ต้องอธิบายไป
ว่าเอออธิบายไปว่าความสวยแต่ละทวีปไม่เหมือนกัน
ครับ
เราคนไทยเราชอบนางงามน้องๆหลายคนชอบนางงามเราก็จะยึดว่าภาพนางงามคือลาตินอเมริกา
อืม อ่า
ไปดูไปดูโคลัมเบียสิไปดูเวเนสิ
อืม อืม
ไปดูอาร์เจนตินาสิเออเราก็จะมองว่าเนี่ยคือความสวยอย่างนี้แต่ความสวยเวลาเรามาทำงานนางงามเนี่ยความสวยมันมีความหลากหลาย
อืม อ่าฮะอ่าฮะ มันก็แตกต่างกันไป
ทำไมเราไม่มองว่าอยากเห็นคนสวยมาดูไทยแลนด์สิ
เออ
มาดูเวียดนามสิ
อืม
มาดูฟิลิปปินส์สิ
อืม
มาดูอินโดนีเซียสิมาดูมาเลเซียสิ
อืม
มันมีความสวยที่หลากหลายของแต่ละเผ่าพันธุ์
ครับ
เราจะไม่มองว่า ทำไมเราไม่ไปดู นามิเบีย ทำไมเราไม่ไปดูเซาท์แอฟริกา ทำไมเราไม่ไปดูนางงามที่มาจากไนจีเรีย
อืม
เพราะเราจะมองว่าไม่สวยอ่ะไม่สวยลาตินคือสวยสุดเราไปยึดติดกับภาพอันนั้น
ครับ อ่า เออ เราไปวางกฎเกณฑ์กันเราเอง
อืม ทำไมเราไม่ไปดู เช็กรีพับลิกล่ะ
อืม
ทำไมไม่เราไปดูความสวยแบบสเปนล่ะ
อืม
ทำไมเราไม่ไปดูความสวยแบบเนเธอร์แลนด์ล่ะ
อืม
ทำไมเราไม่ไปดูความสวยแบบบังกลาเทศล่ะ
อืม
ความสวยของแต่ละเผ่าพันธุ์เนี่ยมันไม่เหมือนกันมันแตกต่างกัน
ครับ
แต่ว่า เวลาใครจะผ่านไม่ผ่านเข้ารอบเนี่ยเขาดูโดยรวมทั้งหมด
เออ
โดยรวมทั้งหมดหนึ่งคุณต้องสวยนำ
ครับ
สองรูปร่างของคุณเนี่ย มันได้มาตรฐานไหม อย่างที่มิสรัสเซียคนหนึ่งอ่ะออกมาบอกว่ามิส อ่ามิสแองโกลาไม่สวย
อืม
ถ้าพูดอย่างนั้นเนี่ยเหมือนเป็นการเหยียดนะคะเหมือนเป็นการเหยียดเหยียดผิวอะ
อืม อืม
นะคะเหมือนเป็นการเหยียดผิวเลยเพราะว่ารัสเซียคนนี้สวยมาก
ครับ
ติดอยู่อย่างเดียวรอบชุดว่ายน้ำ
อ่า ครับ
สะโพกแปลก
อืม
ๆน้องไปดูดีๆสะโพกแปลกๆเป็นคนที่สะโพกไม่ได้เอวแล้วมาพัวอย่างนี้
อืม อืม
เขาเอวมาปั๊บแล้วก็สะโพกเขาเหมือนมันมันมันยกเหมือนเป็นปีกขึ้นมาอีกนิดนึงอ่ะ
เออเออ
มันเป็นสะโพกที่ไม่ใช่สะโพกนางงาม
ครับ
สะโพกนางงามมันต้องพัวแล้วก็ผายออกมา
อ่า
คุณไปดูแองโกลาสิเขาพัวแล้วก็ผายออกมาแล้วขาเขาเล็กลีนแล้วขาเขาชิดกันหมดเลย
อ่าฮะ
มันเป็น beauty queen
ครับ
แต่รัสเซียคนนี้ขาสวย แต่สะโพกตรงช่วงนี้แปลกๆอืมเขาเลยไม่ผ่านเข้ารอบ
อืม อืม
ยี่สิบ คนสุดท้าย
อืม
อืม
เอาละเนี่ยแหละฮะก็
นั่นแหละแต่เขาสวยนะคะแต่เขาไม่น่าไปบอกว่าคนดำไม่สวย
จบไปแล้ว
เพราะความสวยมันมีความหลากหลาย
เออเพราะมันเป็น จริงมันเป็นเหมือนการเหยียดแล้วการบูลลี่กันมากกว่า
ไม่งั้นคนดำส่งมาร้อยกว่าปีก็ไม่มีวันได้ เพราะว่าถ้าเกิดแม่รัสเซียมองว่าคนดำไม่สวยก็คือจบ
ใช่
รัสเซียสวยอยู่เจ้าเดียว เอาชาวบ้านเขาไม่สวย เอาไทยไม่สวยเหรอ ฟิลิปปินส์ไม่สวยเหรอ อินเดียไม่สวยเหรอ อ่า ผิวสีไม่สวยเหรอ
อืม
ลาตินไม่สวยเหรอ มึงสวยอยู่คนเดียว มึงก็ไปประกวดอยู่คนเดียวในห้องมึงอ่ะ เออนั่นแหละ
อืมจะสวยคือคนเรามันจะสวยมันไม่เกี่ยวกับขาวหรือดำนะฮะเออโดยเฉพาะนางงามเนี่ยมัน
ใช่ค่ะ มันอยู่ที่ความตั้งใจในการมาประกวดด้วย
มันเออความตั้งใจและความพร้อมทุกอย่างนะฮะเพราะว่าอย่างที่แม่บอกไปเนาะว่ามันไม่ได้ประกวดบนเวทีแล้วได้คะแนนอย่างเดียวเพราะคะแนนเนี่ยมันมีเล็กมีน้อยตอนเก็บตรงเก็บตัวกิจกรรมต่างๆมันมีคะแนนหมดเลย
ใช่ค่ะ
เออฉะนั้นก็ต้องให้ตามเกณฑ์ของคะแนนการตัดสินไปก็แสดงความยินดีกับทางด้านของเงียนตุ๊กตุยเกียนด้วยนะฮะใช่ไหมอ่านอ่านอีกรอบหนึ่งเดี๋ยวอ่านชื่อเขาผิดเดี๋ยวโดนทัวร์ลงนะฮะเงียนตุ๊กตุยเตียนนะครับมิสแกรนด์อินเตอร์เนชั่นแนลสองพันยี่สิบเอ็ดในปีนี้นั่นเองนะครับ
อ่า ค่ะ นะคะ
อ่ะเดี๋ยวพักเบรกก่อนแม่ช่วงนี้ครับ
อ่าต้องขอขอบคุณนะคะ ทเวนตี้ทู เอช วาย คุณผู้ชมวันนี้มาพร้อมโปรโมชั่นพิเศษครับ
ดูแลนะครับเรื่องของผิวหน้าของเราเพราะว่ามีไฮยาลูรอนมีคอลลาเจนแล้วก็มีวิตซีเข้มข้นเลยครับทำให้ผิวของเราเนี่ยดูเด็กแล้วก็กระจ่างใสมากยิ่งขึ้นกับ ทเวนตี้ทู เอช วาย ใครมีปัญหาเรื่องรอยสิวรอยดำรอยแดงหรือว่ารอยแผลเป็นเนี่ยสามารถช่วยได้ครับเพราะว่าตัวนี้เป็นสารสกัดที่เข้มข้นนะฮะแล้วก็เป็นหัวเชื้อเลยอย่างที่คุณแม่บอกไปนะครับวันนี้มาพร้อมกับโปรโมชั่นสุดพิเศษนะฮะหนึ่งขวดเนี่ยปกติข้างกล่องห้าร้อยเก้าสิบบาทวันนี้ลดเหลือสามร้อยเก้าสิบบาทนะครับแต่ถ้าใครอยากได้โปรโมชั่นเป็นเซตหลายคนเรียกร้องเขาก็กลับมาแล้วที่รายการเรานะฮะจ่ายห้าได้ถึงหกนะครับราคาเพียงแค่ หนึ่งพันเก้าร้อยห้าสิบ บาทเท่านั้นเองนะครับสนใจเบอร์ด้านล่างขึ้นแล้วจ้า ศูนย์ แปด ศูนย์ สี่ หก สอง แปด สี่ ห้า ห้า หรือที่ ไลน์ แอท ทเวนตี้ทู เอช วาย นั่นเองนะครับ
อ่ะพักกันสักครู่หนึ่งก่อนครับ
ครับ